นิ้วโป้งทั้งซ้ายทั้งขวามีเส้นสีม่วงคล้ำ เล็บอื่นไม่เป็นเกิดจากอะไรคะอายุ60 ปี เส้นสีม่วงที่เล็บ หมอเขาเรียกว่า Melanonychia striata ก็แปลว่าเส้นสีม่วงที่เล็บนั่นแหละ <laughs> พูดให้มันขลังขึ้นอีกหน่อย <laughs> มันเป็นอะไรได้บ้าง ผมคือคุณเล่ามาอย่างนี้ผมก็ทำได้แค่ให้การวินิจฉัยแยกโรคนะ ว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง อันนี้หนึ่งไม่เป็นโรคอะไรเลย ภาษาหมอเรียกว่า physiologic melanonychia นะฮะ physiologic ก็หมายความว่ามันเป็นสรีรวิทยาปกติ คืออยู่ๆมันก็ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวนะผมมอง ไม่เห็นเพราะว่ามีอะไรมาบังข้างล่าง เรากำลังพูดถึงว่า สาเหตุของเส้นสีม่วงที่เล็บนะฮะ <coughs> อันที่สองก็คือเกิดจากการบาดเจ็บ ยกตัวอย่างเช่น เราไปหยิบอะไรแรงๆแล้วมันมีแรงกระแทกหรือแรงง้างที่เล็บ ก็มีห่อเลือดอยู่ข้างใต้ ก็เป็นสีม่วงข้างใต้ อันที่สามก็เป็นไฝ คือไฝที่เกิดตามหน้าตาผิวหนัง มันไปเกิดที่ใต้เล็บได้เหมือนกัน ก็ทำให้เล็บเป็นสีม่วงนะ อันที่สี่ก็เป็นกระ ที่เราเรียกว่า melanotic macule นะฮะคือ ไฝนี่มันปูดขึ้นมาเนี่ยกระเนี่ยมันเรียบ กระเกิดที่หน้าได้ก็เกิดที่ใต้เล็บได้ เวลาเรามองเล็บมันใสนะเราก็มองเห็นกระข้างใต้นะฮะ อันที่ห้าก็เป็นเชื้อราที่เขาเรียกว่าเล็บกุดนะฮะ มันทำให้เล็บเป็นสีน่าเกลียด <laughs> สมัยนี้ไม่ค่อยมีแต่ก็ในผู้สูงอายุบางท่านยังมีนะ อันที่หกก็เกิดจากการสะสมของสารพิษนะฮะ สารพิษพวกโลหะหนักพวกยาบางชนิดนะฮะไปสะสมที่ใต้เล็บ สมัยก่อนเจอบ่อย สมัยนี้ไม่เจอแล้วนะฮะสารพิษถึงระดับที่สะสมที่เล็บนะฮะ อันที่เจ็ดก็ เป็นโรค อย่างอื่น โรคระดับร่างกาย systemic แล้วก็ อย่างเช่นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเป็นต้นก็ทำให้เล็บ เปลี่ยนสีได้ อันสุดท้ายซึ่งมีน้อยมากนะก็คือเป็นมะเร็งผิวหนัง เราเรียกว่า subungual melanoma นะฮะ อันนี้ไม่มากนะอย่าไปกังวลว่าจะเป็นมะเร็ง ส่วนใหญ่นะผมให้ 90% นะมันจะเป็นข้อหนึ่งคือไม่เป็นโรคอะไรเลยนะฮะ เป็นภาวะปกติที่ทางแพทย์เรียกว่า physiologic melanonychia นะฮะ